สวัสดีครับนะฮะมาแล้วนะครับ Pop Star Challenge อี พี นี้ต้องบอกว่ามาอยู่กับอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ที่มีความสามารถหลากหลายมากนะฮะเล่นนงเล่นหนังก็หลายเรื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึงร้องเพลงได้ด้วยและคนนี้ก็เป็นทาสแมวด้วยและล่าสุดเป็นเกมเมอร์ด้วยนะฮะ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> หลายอย่างนะสวัสดีครับน้องเต๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน
แบบไปประชุมเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแม่ แค่นี้นะเดี๋ยวคนขับรถผมมาแล้วแค่นี้ก่อนนะแม่ พรุ่งนี้ทั้งหมดเลยอะครับ
งานของบริษัทต้องทำกันเป็นทีม ผมไม่ยอมให้งานมาพังเพราะคนคนเดียว
ไอ้ดีไผได้
ไอ้เลย กูสิน็อกมึงยกสี่
กูสิน็อกมึงยกสอง บอกก่อนว่ารายการนี้ถ่ายที่บ้านผมครั้งแรกนะ
ใช่ถ่ายที่บ้านน้องเต๋าเลย
ครั้งแรกเลยนะ ไม่มีรายการไหนมาใช้สตูนี้นะใช่ฮะ
ครับ จริงเหรอ
นี่ครั้งแรกรายการแรกเลยเนี่ย
นี่คุณยังไม่เคยเปิดบ้านเอารับรายการไหนเลยเหรอ
เออ ไม่เคย
โห very good
นี่ครั้งแรกเพื่อพี่เก่งเลยครับ
อ่ะงั้นพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า หน่อยแล้วกันเป็นไงบ้างทำชีวิตคุณเต๋าเปลี่ยนไปไหมครับ
ฮะ โอ้โห เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนมากครับ
เป็นยังไงบ้าง New Normal ของเต๋าเป็นไงบ้าง
มีแมวเพิ่ม มีแมวเพิ่มมาสองตัว
<laughs> ว่าง
ว่าง แล้วก็อ่าอยู่บ้านมีหมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า
แล้วก็เลี้ยงแมวเพิ่ม
ครับ
ก็คืออยากเลี้ยงมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เห็นเห็นใน
อ๋อ
Facebook เห็นในแฟนเพจอะไรเงี้ยครับเขาก็แชร์กันมาอะไรเงี้ย
อืมครับ อืมอ่ะมา Pop Star Challenge ครับวันนี้พี่จัดเมนูให้เต๋าโดยเฉพาะเลยก็คือ
<laughs> คืออีหยังครับผม
อีหยังละฮะ
มันคืออีหยังนี่
ส้มตำฮะแต่เป็นตำลาวครับแล้วก็ราดด้วยป๊อปคอร์น
โอ้ หอมมาก
หอมมันจวนอืมเฮ้ยดีอ่ะโอเค
อืมอร่อยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ปกติไปโรงหนังไปดูหนังกินป๊อปคอร์นรสอะไร
ผมกินรสเอ่อชีส
อืมไม่น่าชอบเค็มๆหน่อยนะ
<laughs> รสชีสรสชีส รสชีสกับรสขาคาราเมล
อ่า
จะตัดกันเลยนะ ให้เขามาใส่มาในกล่องเดียวกันเลย
อืมพี่มีมาให้เลยอันนี้แต่ว่าต้องเล่นเกมชนะพี่ก่อนอ่า
โอ้โห มีมาให้แต่ต้องเล่นเกมก่อน
ใช่ต้องเล่นเกมชนะพี่ก่อนอ่าเดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อนให้เริ่มเทิมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าแพ้เกมพี่นะครับต้องกินป๊อปคอร์นกับไอ้เจ้าสิ่งนี้
ได้ครับได้เลยหูใหญ่มาก ครับ อะไรฮะ
นะฮะเต้าหู้ยี้ <laughs> อ่าพูดถึงเรื่องหนังหน่อยปกติชอบดูหนังแนวไหนยังไงครับ
หนังแอคชั่นครับ
แอคชั่น
หนังแอคชั่น หนัง comedy ไม่ชอบดูหนังผี
ไม่ชอบดูหนังผีอ่า
หนังตลกชอบ
ชอบดูหนังตลกชอบดูหนังอะไรอย่างนี้ถ้าชอบสุดในในในแบบใจเต๋าเลยชอบให้เรื่องอะไรมากสุดครับ
ใช่ โอ้โห ในใจเลยพี่
อืม
ไททานิก
ไททานิกโอ้
ไททานิก
ชู้รักเรือล่ม
ใช่ ผมชอบ มันเป็นหนัง ไททานิกกับ Jurassic Park
โอ้คลาสสิกทั้งคู่เลยนะ
ผมเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมจำได้คือ
อืม
โรงเรียนพาไปดูไง
วันนี้มีสองเรื่องอยากจะมาแนะนำนะฮะ
ครับ
Fantasy Island นะครับเกาะสวรรค์เกมนรกครับอ่า
เฮ้ย มันคือหนังอะไรพี่
มันเป็นหนัง
ขอดูสคริปต์หน่อย <laughs> เรื่องราวสุดระทึกเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งได้รับเชิญให้ไปเยือนที่เกาะอันสวยงาม
ได้เลย <laughs> อ่า
ที่นั่นมีเพียง
มันเป็น thriller อันนี้
ที่พักสุดหรู งานปาร์ตี้สุดรื่นเริง
ครับ
แต่ความสยองเริ่มต้นขึ้นอ้าว
อ่า
เอาแล้วไง
อ่า
เอาแล้วไงครับ
แต่อีกเรื่องน่าจะเหมาะกับเต๋ามากกว่า
I still believe
I Still Believe นะอันนี้เรื่องนี้นะสร้างจากเรื่องจริงนะครับของนักของของศิลปินท่าน
เหรอ
หนึ่ง
based on true story นี
ใช่ถูกต้อ่งนะครับ
เดี๋ยวนี้คนนิยมทำอย่างนี้นะฝรั่งอะ
เยอะมาก
เยอะมากนะ
เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จเออ
ตั้งแต่โบฮีเมียนตั้งแต่อะไรเงี้ยนะ
Bohemian Rhapsody ก็ก็ก็ใช่เหมือนกันนะที่ผมมีคำถามให้เต๋าถามทั้งหมดห้าข้อ
อะไรยะ
ถ้าชนะสามในห้ารับป๊อปคอร์นที่บอกไปเลยเอาไปเลย แต่ถ้าเกิดแพ้สามในห้าเหมือนกันก็กินป๊อปคอร์นกับเต้าเจี้ยวไปเลย
โอ้โหเต้าหู้ยี้
อ่าไอ้เต้าหู้ยีขอไปเต้าหู้ยีไปเลยแล้วคำถามเนี่ยมันก็จะเป็นหนังที่เต๋าเล่นมาหมดแล้วล่ะนะครับทุกเรื่องเลยจำได้ไหมตัวเองเล่นกี่เรื่องอะไรยังไงบ้าง
<laughs> คือเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับ
อ่า
ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือน
อ่าจำได้ไหม
กับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
จำได้ไหมว่าพล็อตนั้นเราเราเรารับบทเป็นใครอะไรยังไง
มาดี้มาดี้ ใครวะจำชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปดูคำถามแรกเลยจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยอดมนุษย์เงินเดือนไปดูซีนนี้กันครับซีนนี้เป็นซีนเริ่มต้นของเรื่องถ้าถ้าถ้าพอจำได้นะอัน
หนังเรื่องนี้ดีมากนะพี่
อันนี้เรื่องนี้ผมชอบมากนะพี่ชอบมากนะ
คือแบบมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งเลยที่แบบ
ใช่ อ่า
เกี่ยวกับงาน
อ่าอันนี้มาแล้วตัวบทของเต๋าจื้อปุ๊บหยุดมาตรงนี้ก่อนอ่าคือเขาจะบอกไล่
โอ้ผมไม่ได้ดูนานมากอ่ะ
ไล่เรียงมาว่าว่าแบบว่าตำแหน่งพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เงินเดือนแสนห้าเลขานุการหมื่นหกของจือเป็นพนักงานทดลองงาน
ครับ อ่า เด็กฝึกงานนั่นแหละ
ในเด็กฝึกงานนั่นแหละอ่า
ครับผมครับ
คำถามอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
<laughs>
ขอไว้บอร์ดครับ
อ่าพี่
<laughs> ล้อเล่น
พี่มี choice ให้เลือก พี่มี choice ให้เลือก อันแรกเลย
อ่า
เก้าพันห้าร้อย บาท อันที่สอง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
ครับ
และอันที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เก้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม choice สิบวินาที จับเวลาครับ
อ่านะครับผมอาจจะต้องอธิบายก่อนนะครับสมัยนู้นน่าจะเป็น ผมว่าน่ายังไม่ถึงหมื่น
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำนั้นน่าประมาณเก้าพันห้าเนี่ยครับ
เก้าพันห้า
ไม่น่าถึงหมื่นไม่น่าแตะหมื่นเพราะเป็นพนักงานทดลองใช่มันเป็นพนักงานทดลองอ่ะมันไม่ไม่ได้หมื่นหรอกผมว่าน่าจะเก้าพันห้าแหละครับ
ไม่น่าถึงหมื่นเพราะเด็กเด็กฝึกงานเงี้ยเนาะ ใช่ ใช่ เอออ่ะ
ประมาณนั้นฮะ
ไปดูคำตอบกันฮะอ่า มาเจอ
เท่าไหร่วะ อ้า
<laughs> หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ้ายสวยแล้ว
พี่นำไปแล้วนะหนึ่งศูนย์
อ่า
เออ
โอ้จะอันเป็นซีนที่แบบ
หนังมันเวอร์หนังมันเวอร์
มันถูกอะพี่มันถูกแหละเขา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 
เออ
research มาแล้ว
เออ
ผมผิดเอง
<laughs> เรื่องต่อมาคำถามที่สองครับจากภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารัก
โอ้ นี่เรื่องนี้ผมผมดีใจมากผมได้เล่นกับพี่หมิวลลิตา
อ่าใช่
ได้เป็นพระเอกของเขาอ่ะพี่
เออนะฮะ
นะ
ไปดูซีนนี้กันไม่รู้จำได้ไหมซีนนี้หวานเจี๊ยบมากเลยนะ
ให้จริงเหรอ
นี่ไงจริงจริงคือเรื่องนี้
อ่าจริงคือเรื่องนี้ใช่ใช่ใช่ อ่า เหมือนตัวผู้หญิงเนี่ยเอาของมาให้จิ้ง
ครับ
แล้วจิ้งบอกเฮ้ย เอาให้เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะแล้วผู้หญิงก็บอกเป็นวันครบรอบ คำถามอยู่ตรงนี้แหละฮะครบรอบกี่วันครับ
โอ้โหพี่
<laughs> เป็นวันครบรอบกี่วัน
ผมรู้ว่าเนี่ยจะต้องไปไปมาลดีฟ
อ่า
ต้องไปมาลดีฟแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่วันอ่ะ
อ่าคำถามนี้นะผมมี choice ให้สาม choice เหมือนเดิม
โอเคครับ
ครบรอบสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปี
อ่าฮะ
อ่าสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปี
ครับ
อ่าแล้วก็ choice ที่สองคือครบรอบเจ็ดร้อยสามสิบวันอันสุดท้ายครบรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยสิบวินาทีเริ่มครับ
ผมจำไม่ได้ฮะ
อืมเอาละ
จำไม่ได้เลยครับ
ให้ตัด choice ก่อนนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัน
อ่าเพราะว่าอะไรฮะมันเวลามันนานใช่ไหม
มันน่าจะหลายปีน่าจะนานอยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมจบน่าจะเรียนจบแล้วน่าจะทำงานแล้ว
อืม โอ้มีวิเคราะห์ด้วยเว้ย
น่าจะทำงานแล้วเพราะผมไปจีบเขาเป็นแฟนเนี่ยตั้งแต่มัธยมแหละ
ไปดูเฉลยครับ
ไปครับ
ให้จริงเหรอ
อืม
เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ก็ครบรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัน
ถูกต้องโอ้โห
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ว้าววิเคราะห์ดีเว้ย
อ่า วิเคราะห์ดีผมจะ
อ่ะเสมอหนึ่งหนึ่ง
โอเค
เสมอหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่งนะ
อ่าจริงไม่ทำให้ผิดหวัง
เออเอาไปอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งชื่อจุ้ง <laughs> ไม่ใช่
ฟินสุโค่ย
โอ้โหเรื่องนี้ผมอ้วนมากบอกเลย
อ่า
<laughs> บวมบวม
ทับเลย
เอออ้วนตั้มเลย
อ่าซีนนี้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 
ใครจะเป็นผู้โชคดี ขึ้นมาบนเวทีกับมากุโตะสุดหล่อของเรา
อันนี้เล่นกับมาโกโตะด้วยถูกป่ะ
ใช่ครับ
เล่นกับนักนักร้องญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ
เลยว่ารางวัลผู้โชคดีเนี่ยสุดพิเศษสุดเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะคะ หมายเล
stop ไปก่อน
ข
ซีนนี้เนี่ยจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวที
จำได้ครับอันนี้เป็นซีนที่แบบมาโกโตะมามาแฟนมีตที่เมืองไทย
อ่า มามา meet and greet อะไรอย่างงี้อ่า
แล้วก็ เขาจะได้แบบว่าเรียกแฟนคลับขึ้นมา
อืม
นะครับแล้วก็เชียร์กันว่าจะเป็นใคร
อ่าคำถามคือเบอร์ที่จับได้เบอร์อะไร อ่า <laughs> ทำไมหน้าตาเราทดท้อจัง
ใครจะไปจำวะพี่
อ่าพี่มี choice ให้
โอ้โหผมไม่ได้แข่งแฟนพันธุ์แท้นะเนี่ย
พี่
แล้วเนี่ย
พี่ใจดีกับเต๋าอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ choice ที่หนึ่ง
ฮะ
เบอร์ศูนย์หก choice ที่สองเบอร์สิบหก และ choice ที่สามเบอร์หกสิบหก พี่ใบให้ว่ามีเลขหกแน่นอน
ง่ายๆ
อ่า
ผมดูแล้ว
อ่า
ผมรู้แล้วโอเค
อืม
ศูนย์หกครับ
ฮะทำไม่คิดไม่วิเคราะห์อะไรหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ก็แล้วนะฮะ
ทำไมฮะ
เพราะมันจะมี conflict อยู่มั้งก็แบบซีนที่แบบว่า เลขศูนย์หกแล้วจะมีคนหนึ่งที่โกงเป็นศูนย์เก้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลิกกลับมาเป็นศูนย์หกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมว่าน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อเหรออ่ะอ่ะไปดูเฉลยกันครับ
ซีนนี้
หมายเลข ศูนย์
โอ้โห
<laughs>
มันง่ายได้จังเลยเว้ย ทีมงาน
นี่ไงน่าจะมีน่าจะมีคนหนึ่งน่าจะมีคนหนึ่งแบบว่า
อ๋อเขาจะเป็นขับกับหัวมาเก้าศูนย์แล้วเขาก็บอกว่าเขาคือศูนย์หก
ใช่ ใช่แล้วก็ใช่
มันไม่เอาช้อยเก้าศูนย์มาหลอก
ตอนแรกผมจำไม่ได้นะแต่พอพูดศูนย์หกมาเออเออมันแวบเข้ามาในหัวเลยเมื่อกี้
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเต๋านำละสองหนึ่ง
ครับ
อ่าถ้าคำถามถัดมาคือตอบเพื่อชนะเลยเกมจบเลย
โอเคขึ้นแท่นเลยนะ
อ่าขึ้นแท่นชนะเลย
ถ้างั้นเรื่องหนังเรื่องต่อไปก็ต้องเป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง รัก
The Couple
ลวงหลอน
The Couple
อ่า
เรื่องนี้โอ้โหผมแบบ โหดมากอะถ่ายโหดมากอะพี่
อ่าฮะ ซีนเนี้ยเป็นซีนที่ที่เลือกมาเนี่ยเป็นซีนที่พี่ว่าหลอนมากที่สุด
และผมเร็วมากเรื่องนี้
ตอนนี้นะ อ่าอ่ะไปดูซีนนี้กันครับ
<laughs> สิ่งนี้ถ่ายยากมากครับ
น่ารัก
นี่ผมใส่หน้ากากผมไม่เห็น
เล่นกับ ซี จี นะ เนี่ยโอ้โหแล้วผีลอยเต็มไปหมดเลยอะ
เล่นคนเดียว
อ่าจำได้ไหมครับซีนนี้เรายิงปืน
กี่นัด
คำถามกี่นัดครับ อ่าผมโรคจิตใช้ได้
กูบอกให้ออกไปไงออกไปยิง ฝั่งนู้นหนึ่งฝั่งนี้สองสาม
ไม่ต้องเอาช้อยนะ
ขอช้อยขอช้อยหน่อยขอช้อยหน่อยขอช้อยหน่อย ขอช้อยหน่อยครับขอช้อยหน่อยครับ
<laughs> อ่าอันที่หนึ่งก็คือสามนัดอันที่สองก็คือสี่นัดอันต่อมาก็คือห้านัดครับ สามนัดสี่นัดห้านัดครับอ่ะสิบวินาทีเริ่มครับ
ซีนนี้เป็นซีนที่แบบ ถ่ายหลาย take มากแต่ละ take เล่นไม่เหมือนกันครับ
อืม อ๋อแล้วไม่รู้ใช้เทคไหนด้วย
เล่นมันไม่ได้บังคับว่า
ต้องยิงกี่นัด
อะไรใช่ถ้าจะรู้ต้องดู
อ่า
เอาหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาฮะต้องตอบแล้วฮะ
โอ้ย
ต้องตอบแล้วฮะ
ยังวะ
สามนัดสี่นัดห้านัด
สี่นัดแล้วกัน
สี่นัด
สี่นัดแล้วกัน
อ่ามีมีมีเหตุผลอะไรไงไหมฮะ
เดาล้วนๆพี่
เดาล้วน
inner นึกผมนึกถึงภาพตอนที่ผมถ่ายอยู่ว่าผมเล่นอะไรไปวะปัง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 อ่ะสี่นัดก็พอ
ๆอ่า
สามนัดน้อยไป
สามนัดน้อยไปนะไปดูเฉลยฮะ
จริงป่ะ
<laughs> เริ่มลังเล
ไม่สี่นัดแหละ สี่นัด
<laughs>
กระสุนหมด
เต๋ามันเก่งจริงเลยเฮ้ย
ผมความจำดี
เก่งว่ะ
ผมความจำดี
อ่ะชนะไปครับเอาป๊อปคอร์นไปกินเลยนะครับเชิญได้เลย
แต่ผมชอบเรื่องนี้ผมชอบเรื่องนี้
อ่าจัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปขอบคุณเต๋ามากเลยนะครับ
ครับ เย้ ขอบคุณมากครับ
มีทั้งรสชีสมีทั้งรสหวานที่เต๋าชอบเลย
ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกินกับแมวนี่แหละ
นะครับผม เออนะ
อ่า
แหมเตรียมคำถามมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ได้ใช้เลยดูดิ
ถ่ายอ่ะถ่ายถามเลย
อ่า
อยากรู้คำถามนึงเป็นอะไรอยากรู้
อีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่งคุณคุณคุณท้ากับผมไหมล่ะถ้าสมมติคุณตอบถูกผมกิน
อยากรู้อยากรู้ อ่าโอเค
อ่าถ้าคุณตอบผิดคุณกินนะตอนตอนนี้ตอบไปนะคุณคุณชนะไปแล้วนะคุณชนะไปแล้วนะ
ได้ได้ โอ้ได้ได้ดิเออพี่เก่งคือแบบเป็น
อ่าโอเคมา อ่าเก็บเลยเก็บเลยยังไงก็ต้องได้กินอยู่แล้ววันเนี้ย
เป็นพิธีกรคือแบบทำอะไรก็ได้เข้าใจไหม เดี๋ยวอยากให้มาออกรายการผมบ้างนะ
<laughs>
จริงๆ
เออไปดูอีกเรื่องหนึ่ง สิ้นสามตอนเรื่องนี้อันนี้เป็นคำถามต่อเวลาพิเศษนะ
เนี่ย อันนี้เรื่องล่าสุด
เรื่องล่าสุดเลยเล่นกับใครจำได้ไหม
หมอฤทธิ์
อ่าหมอฤทธิ์หมอฤทธิ์
หมอฤทธิ์แล้วก็
แข่งกันจีบสาว
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าแล้ว ในเรื่องเหมือนเป็นกิมมิกเลยว่าใครจีบก่อนคนนั้นชนะ
ใช่
อ่าไปดู
ใครจีบได้ก่อนชนะ
ใช่ไปดูซีนนี้เลยอ่าเป็นซีนที่พูดถึงเรื่องนี้เลยมา
ครับ
เอาสี่วะล่ะ หยัง พนันกับกูวะ เออ หันผู้ใดพาผู้สาวมาเปิดโตกันได้เนี่ยชนะ แต่ผู้ใดแพ้เนี่ยเลี่ยงมือใหญ่ โอ้ยมึงบอกกูยานติ
อ่าเลี้ยงมื้อใหญ่ครับบัฟกันอยู่
ฮะ
แล้วหมอฤทธิ์ก็สวนกลับมาว่าเลี้ยงได้จับมือเลยแต่ว่าเลี้ยงเนี่ยมากกว่าหนึ่งมื้อนะ กี่มื้อครับ <laughs> อ่าอ่าผมมีให้ผมมีช้อยให้มีห้ามื้อ เจ็ดมื้อและสิบมื้อครับ อ่าเลี้ยงมื้อใหญ่ไปเลยห้ามื้อ เลี้ยงมื้อใหญ่ไปเลยเจ็ดมื้อหรือว่าเลี้ยงมื้อใหญ่ไปเลยสิบมื้อสิบวินาทีจับเวลาครับคำถามนี้เป็นเอ็กซ์ตร้าถ้าตอบถูกพี่กิน
โอเค
ถ้าตอบผิดเต๋ากิน
โอเค
อ่า
เดี๋ยวผมจะอ่านปากจากหมอฤทธิ์นะฮะหมอฤทธิ์ค้างปากอยู่นะฮะ
เห็นมึงยากทุกครั้งแล้วมึง
จัดมาโหลดเจ็ดมือ
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมือเจ็ดมือ
เพราะว่าอะไรถึงเจ็ดมื้อ
ดูปากหมอฤทธิ์
อ๋อ
เจ็ดมือ
ห้ามือก็ได้นะมันอ้าปากอยู่นะ
ไม่ไม่หมอฤทธิ์ต้องหมอฤทธิ์ต้องชอบเลขเจ็ด
ห้ามือก็ได้ สิบมือก็ได้เนี่ยสิบมือ เนี่ย
สิบมือมันไม่ใช่มันไม่ได้ลงไหมพี่ได้เลยจัดมือใหญ่เจ็ดมือนี่ภาษาอีสานเจ็ดมือ
สิบมือ อ่า อ๋อ
ห้ามือ ไม่ค่อยได้อะไรสิบมือไม่ค่อยได้อะไรมั่วมั่วผมมั่ว
ไปดูเฉลยครับ
แต่ผู้ใดแพ้เนี่ยเลี้ยงมือใหญ่
เจ็ดมือ
โอ้ยมึงว่ากูยานติมึงว่าจะมือเดียวเถอะกูให้มึงเจ็ดมือโลเจ็ดมือโลเจ็ดมือ
เห็นไหมเจ็ดมือเห็นไหมเจ็ดมืออะ
<laughs>
ไอ้ไง
กูไม่น่าไปท้ามันเลย
<laughs> โอ้ย ผมความจำดีเซนส์ผมดี
อ่ะเต๋าคลุกให้พี่เลยรักแค่ไหนใส่แค่นั้นกูท้าทำไม อยู่ๆกูก็ต้องคิด เกมก็จบไปแล้วก็ดีอยู่แล้วโอ้เต๋าใจเย็นไม่ต้องรักพี่มากก็ได้เต๋า เต๋าตายแล้ว
เชฟเต๋านะครับจะจัดให้เฮียเฮียเก่งฮะ
เออ โอ้ยพอแล้ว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 
นี่ครับอ่ะพี่กินเองแล้วกันนะ
อ่าได้ได้
โอเคครับ
น่าจะเปรี้ยวนะ
นะใช่ไหม
น่าจะเปรี้ยวนะอ่ะ อืม โอ้โห
ผมตอบคำถามสี่ต่อหนึ่ง
อ่า
ซึ่งผิดที่เงินเดือนเพราะว่าเป็นเรื่องแรกผมจำไม่ได้
โหสุดยอดเลยวะสุดยอดมากคุณนี่มันแน่นอนจริง
ขอบคุณครับ
อ่ะงั้นพูดฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับของเต๋ามีไปติดตามยังไงอะไรยังไงได้บ้างครับ
ละครถ่ายทำอยู่ครับคดีรักข้ามเวลาทางช่องวันสามสิบเอ็ด
อ๋อเล่นกับใครอะไรยังไง
ครับผมแล้วก็มีสุภาพบุรุษสุดซอย
นะตอนนี้โรงภาพยนตร์กลับมาเปิดเป็นปกติแล้ว
ครับ แล้วอย่างนี้เขานั่งกันยังไงอะพี่
ก็จะมี social distancing ก็มีเว้นที่ว่างบ้างพี่ไปดูมาละ
สมมติผมไปผมไปกับแฟนเงี้ย
ก็นั่งด้วยกันคู่กัน
ได้ใช่ไหม
สองแล้วก็เว้นสอง
โอเค
แล้วเขามี partition กั้นมาให้ด้วยนะแล้วก็จะมีเรื่องของมาตรการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันในการซื้อตั๋วหนังจ่ายสตางค์
อ่า
e-banking ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเอาเงินมาแบบจับมือกันสัมผัสกันอะไรต่อมีอะไร
ป๊อปคอร์นนะครับขายไหม
ป๊อปคอร์นขายเอาไปกินในข้างในได้ด้วย
โอเค อ่าโอเค
อ่าใครที่อยากจะกินน้ำเครื่องดื่มป๊อปคอร์นทำได้เลยนะครับก็ตามปกติเลยแล้วก็มีข่าวดีอีกอันนึงฮะใครที่เป็นคอหนังนะครับไม่แน่ใจว่าเต๋าได้ติดตามเรื่องนี้หรือเปล่าก็คือเขาจะมีบัตรนะฮะเรียกว่าบัตร
ครับผมฮะ ครับ
M Pass เหมาจ่าย ดูกันแบบทั้งเดือนสามร้อยบาทวันนี้ขอบคุณน้องเต๋าด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ครับ
Pop Star Challenge ด้วยนะครับสัปดาห์หน้า อี พี หน้าจะเป็นสตาร์คนไหนก็ฝากติดตามด้วยวันศุกร์สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ